สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังมาแจกขนมอยู่เนื่องในวันเด็กนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเด็กน้อยวันนี้เยอะมากจริงๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ก็วันเด็กแห่งชาตินะคะ มาทำบุญเป็นวันเกิดเพื่อนนกด้วยนะคะ นี่ค่ะเจ้าของวันเกิด แล้วก็เพื่อนพึ่งค่ะ say hello กล้องหน่อยจ้า โอเคนะคะ ก็เด็กๆก็มารอคิวนะคะ รู้สึกว่านกซื้อขนมมาเกือบ 2,000 นะคะ แต่ว่าไม่พอเลยค่ะ แต่ก็ว่าได้บุญนะคะ เก๋ๆค่ะวันเกิด โอเคนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นกิจกรรมดีๆของแก๊งนางฟ้าในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันเด็กนะคะ โอเคค่ะ ก็รู้สึกว่าขนมจะไม่พอนะคะ แจกไปแบบเยอะมากค่ะ เจ้าของวันเกิดมองกล้อง say hello หน่อยค่ะ เพื่อนนก bye bye แฟนคลับหน่อยค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะนั่นก็เป็นกิจกรรมดีๆของเราในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆ ไปแล้วจ้า